แนะนำวิธีการใช้งานเครื่องช่วยพูด I Help You นะครับ สวิตช์ตัวแรกนะครับ ไว้สำหรับปิดเปิดเครื่องนะครับ ถ้า แอล อี ดี เป็นสีแดงนะครับ เครื่องก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ส่วนสวิตช์นะครับ เราจะมีให้สำหรับ ห้า ปุ่มนะครับ สวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับ ใช้สำหรับพูดกินข้าวนะครับ สวิตช์ตัวที่สองนะครับ ใช้สำหรับพูดคำว่ากินยา สวิตช์ตัวที่สามนะครับ ใช้สำหรับพูดคำว่ากินน้ำ สวิตช์ตัวที่สี่นะครับ ไว้สำหรับพูดคำว่าเข้าห้องน้ำนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวที่ห้านะครับ ไว้สำหรับพูดคำว่าอาบน้ำนะครับ ส่วนกระเป๋านะครับ เราจะไว้สำหรับใส่กล่องนะครับ ภายในกล่องนี้จะมีลำโพง สวิตช์ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ส่วนกระเป๋านี้นะครับ เราก็จะมีวงจรอัดและบันทึกเสียงอยู่นะครับ ส่วนตัวของกระเป๋านะครับ เราจะออกแบบให้เหมือนกับกระเป๋าคาดเอวนะครับ ให้มีความสะดวกสบายและพกพาได้ง่ายนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นตัวล็อกนะครับ ใช้สำหรับล็อกนะครับ ส่วนสายนะครับ เราจะสามารถปรับขนาดความกว้างให้มีขนาดเหมาะสมสำหรับตัวของแต่ละบุคคลได้นะครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิทัพชุมนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพงศ์กไหวครับ
ครับนี่คือคุณยายนะครับที่เรานำสิ่งประดิษฐ์โครงการเครื่องช่วยพูด I Help You มาเผยแพร่ให้ท่านทดลองใช้นะครับ
ครับ อันนี้ครับเราก็จะสอนท่านนะครับ นี่คือปุ่มเปิดนะครับ ครับ และนี่คือฟังก์ชันเลือกที่ว่าจะที่จะพูดแทนเรานะครับ
กินข้าว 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 กินยา กินยา กินยา
กดใหม่
กินน้ำ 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 เข้าห้องน้ำ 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 อาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำ
นี่นะครับ ที่เราจะให้คุณยายเขาใช้เป็นเวลาสองอาทิตย์นะครับ